Hi everyone วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรีวิวการต่อขนตากันนะคะ ในรอบรอบหนึ่งปีครึ่งมั้งที่ไม่ได้ต่อขนตานะคะหลังจากเราไปติดการ lifting ขนตาแล้วก็ปล่อยให้น้องขนตาเราพักยาวๆไปเลย ซึ่งวันนี้ก็คิดว่ามันคือฤกษ์งามยามดีแล้วล่ะ ที่เราจะต่อขนตาอีกรอบหนึ่งจะเป็นมหาราณีอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้าไปในคลินิกแล้ว แต่ว่าเราจะถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะถ่ายเฉพาะตอนที่เริ่มทำแล้วก็ตอนที่ต่อเสร็จนะคะ เพราะว่าเราต้องหลับตาสังเกตว่าเขาจะเอาเทปมาปิดตรงตาเรานะคะ และนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปังไหม
อ่านี่ค่ะทุกคนหลังจากต่อขนตามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง before กับ after before ก็คือขนตาหายไปหมดเลยนะคะ <laughs> โอเค อ่า การต่อขนตาของกิฟตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าต่อขนตาแบบเส้นต่อเส้นค่ะ มันจะมีสองแบบ ถ้าเส้นต่อเส้นแบบนี้ มันจะใช้เวลาในการต่อก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ไม่เกินไม่เกิน สอง ชั่วโมงอะหนึ่งชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายก็ เจ็ดร้อย บาท ส่วนอีกประเภทหนึ่งต่อขนตาแบบ volume อันนี้จะแพงไปหน่อยก็จะประมาณ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็แล้วแต่ rate ของคลินิกนะคะ แต่อันนี้คือ rate คลินิกที่กิฟไปทำมา โอ้ยสวยเลยอ่ะเฮ้ยไม่คุ้นกับหน้าตัวเองรู้สึกว่าหน้าตัวเองจะหวานขึ้น หวานขึ้นแล้วก็คมขึ้น คือกิ๊บเป็นคนที่เคยต่อขนตาแล้วใน ปีกว่าๆ ปีก่อนๆนะ และทีนี้พอมีโควิด แล้วเราก็ไม่มีเวลาไปต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะมาเล่าถึงข้อเสียของการต่อขนตา เพราะว่ามันเป็นการจับขนตาปลอมมาติดกับขนตาจริงของเราใช่ไหม ข้อเสียของมันก็คือเอ่อมันจะอยู่ได้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ทีนี้ว่าถึงเรื่องข้อเสียของมันก็คือ เวลาที่มันร่วงเนี่ย เวลาขนตาปลอมมันร่วงเนี่ย บางครั้งมันอาจจะเอาขนตาจริงเราออกไปด้วย หมายถึง เราขยี้ตาเนาะ ขยี้ตาเสร็จปุ๊บขนตานั้นมันหลุดแล้วขนตาจริงเราก็หลุดไป แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ขนตากิบมันสั้นแบบสั้นมากสั้นที่สุดในชีวิต หลังจากที่เสร็จติดการต่อขนตามาก็เลยพักเบรกไปหนึ่งปี เพราะว่ามันมันทำให้ขนตาเราอะเสีย ขนตาจริงๆของเราอะเสียค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากต่อก็ต้องยอมรับในข้อเสียของมันด้วย ก็คือบางทีขนตาจริงของคุณอาจจะ หลุดไป แล้วก็อาจจะ เป็นหย่อมเป็นหย่อมแบบนี้ค่ะ ในช่วงที่มันในระยะหนึ่งเดือนที่ต่อขนตาจริงเนาะทุกคน เวลามันหลุดเนี่ยมันอาจจะหลุดวันละสองถึงสามถึงสี่ห้าเส้นอย่างเงี้ย แล้วแต่ละเส้นมันหลุดออกใช่ไหม ถ้ามันหลุดแล้วมันไม่เป็น คือเวลามันหลุดเราไม่รู้เนาะว่ามันจะหลุดตัวไหน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นหย่อมๆ เป็นหย่อมๆ แล้วตาเราขนตาเราจะมีเป็นหย่อมๆ พอพอมันถึงหย่อมปุ๊บ แล้วคนที่ worry กับเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นเขาก็จะเลือกการไปต่อเพิ่ม หรือการไปแซมไปแซมขนตาเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ถ้าเราไม่อยากแซมขนตาก็คือเราเอาออกไปเลยเอาออกไปหมดเลย นี่คือข้อเสียของมันนะคะ เวลามันหลุดเนี่ยมันจะเป็นหย่อมๆแล้วน่าเกลียดอะว่าจริงๆ แต่ว่าพอแบบหลังจากต่อเสร็จปุ๊บแล้วมันก็สวยดีนะคะ สวยสวยมากๆเลยอันนี้ชอบ ราคาเจ็ดร้อยบาท โอเค ถ้าใครชื่นชอบการอุ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายในตอนทำว่าเออเขาทำยังไง อันนี้ขอเล่าขอเล่าในตอนทำนะคะ ขั้นตอนการทำของเขาก็คือพอเราไปนอนบนเตียงปุ๊บในวิดีโอที่กิ๊บเปิดให้ดูเนาะกิ๊บจะไม่สามารถถ่ายได้ว่าตอนเขาทำยังไง เพราะว่าเขาจะเอาแผ่นเทปมาปิดตาของเรา ปิดตาของเราทั้งบนทั้งล่าง ปิดไว้แล้วก็ ให้เราอะหลับตาหลับตาแล้วเขาก็จะทำแล้วทีนี้เวลาเขาทำเนี่ยเขาก็จะมีกาวหรืออะไรที่มันติดขนตาปลอมกับขนตาจริงเราเข้าไปแล้วมันก็จะแสบๆตาหน่อยน้ำตาก็จะไหลหน่อยๆนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บมากย้ำว่าไม่ได้เจ็บมากแต่อาจจะมีแสบๆแล้วทำให้น้ำตาเราไหลอะค่ะและทีนี้พอทำเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะไม่ให้หน้าเราโดนน้ำหรือหน้ามันหรือเอ่อ อ่ะห้ามห้ามล้างหน้าประมาณห้าชั่วโมงเพื่อให้กาวขนตาของเราอะมันแห้งก่อน ถ้าสมมติว่ากาวไม่แห้งแล้วเรามาล้างหน้าจะอาบน้ำอย่างเงี้ย มันก็จะแสบตามากๆ แล้วช่วงที่แสบตาเนี่ยก็จะแสบประมาณ สามถึงสี่ วันไม่เกินนี้ค่ะ ไม่เกินไม่เกินห้าวัน แล้วมันก็จะหายไปเวลาเราล้างหน้าปกติมันก็จะ ลดความแสบไป แต่แต่เวลาที่โดนน้ำนิดๆอาจจะมีแบบ น้ำมันเกาะตรงขนตาของเรา มันก็จะทำให้ตาเราหนักๆใช่ไหมตาเราก็จะแดงนิดหน่อย อันนี้เป็นเรื่องปกติ เวลาขนตาเรายาวเกินไปแล้วมันโดนน้ำ มันก็จะทำให้ตาเรา หนักนิดนึง โอเค จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวการต่อขนตาของกีนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องของกิฟด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรจะมารีวิวใหม่นะคะ บ๊ายบาย